ในซีซั่นแรกผมได้เล่าถึงภัยที่เกิดขึ้นจากข้อความปริศนาที่แทรกผ่านสัญญาณโทรทัศน์โดยไม่ทราบแหล่งที่มา พร้อมกับข้อความที่ให้เรามองไปบนท้องฟ้าและพระจันทร์ ในซีซั่นที่ 2 คำถามต่างๆในซีซั่นแรกของ Local 58 เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายขึ้น โดยผมจะเล่า 3 วิดีโอในซีซั่นที่ 2 และวิดีโอสั้นๆอีก 2 คลิป ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกก็กดเข้าไปดูบนนี้ก่อนได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะชมคลิปวิดีโอต้นฉบับก่อนที่จะมาวิเคราะห์ไปด้วยกัน ก็สามารถคลิกไปดูได้ที่ช่อง Local 58 หรือคลิกที่ช่องด้านบนนี้ได้เลย เรามาเริ่มต้นซีซั่นที่ 2 ของ Local 58 ไปด้วยกันเลยครับ วิดีโอนี้มีชื่อว่า Show for Children หรือรายการสำหรับเด็ก วิดีโอนี้เริ่มต้นด้วยโลโก้ของช่องที่แปลกตา พร้อมกับตารางเวลารายการสำหรับเด็กที่ฉายตอนตี 45 นาที การ์ตูนเรื่องนี้มีตัวเอกคือ Cadaver ในตอนที่มีชื่อว่า A Grave Mistake หรือความผิดพลาดถึงตาย เราได้เห็นเจ้าโครงกระดูกกำลังเดินเล่นอยู่ในสุสานกลางดึก และพระจันทร์หน้ายิ้มที่กำลังมองมาที่เขาอยู่ เขาได้เดินมาเจอกับหลุมศพแรก หวังว่าจะได้พบกับโครงกระดูกสาว แต่ดันไปเจอเข้ากับโครงกระดูกประหลาดที่สภาพเน่าเสียอย่างสยดสยอง เจ้าโครงกระดูกตกใจกลัวและรีบวิ่งหนีไป จากนั้นในหลุมถัดไป เจ้าโครงกระดูกน้อยได้พบกับสิ่งมีชีวิตร่างประหลาด คล้ายๆกับตัวอ่อนของนก หลุมที่ 3 ที่เขาเจอ เป็นโพรงลึกลงไปใต้ดิน คาดาเวอร์ที่กลัวจนตัวสั่น เดินลึกเข้าไปในถ้ำเรื่อยๆ จนเจอกับหลุมที่ว่างเปล่า เจ้าโครงกระดูกนอนหงายหน้ามองท้องฟ้าจากช่องเล็กๆบนปากหลุม และดวงจันทร์ก็ผ่านมาหาเขา ทำให้เขากลายเป็นศพเหมือนในหลุมที่เขาผ่านมา จากในซีซั่นแรกที่เราพูดถึงการแทรกข้อความจากภายนอก จะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการเตือนภัย หรือการให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับท้องฟ้าและพระจันทร์ สัญญาณเนี่ยจะต้องโดนแทรกอยู่เสมอ ในวิดีโอนี้ผมมองว่าเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการระวังพระจันทร์ โดยแทรกมาในรูปแบบของการ์ตูนเด็ก ทำให้สามารถส่งข้อความนี้ได้โดยที่ไม่เตะตาของผู้แทรกสัญญาณเข้า ให้เราเห็นภาพที่น่ากลัวและสยดสยอง เพื่อเน้นย้ำว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็ก และมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทั้งซากศพที่เน่าเปื่อย รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตประหลาด เราจะเห็นได้ว่าเจ้าโครงกระดูกเนี่ยกำลังทำท่าชัยชนะ เหมือนจากวิดีโอประกาศฉุกเฉิน คือนอนหงายหน้ามองท้องฟ้านำไปสู่ความตายจากการมองพระจันทร์นั่นเอง วิดีโอนี้ชื่อว่า Real Sleep หรือการนอนหลับที่แท้จริง วิดีโอเริ่มจากตารางรายการเวลาประมาณบ่าย 3 รายการ Real Sleep รายการนี้เริ่มขึ้นโดยปรากฏโลโก้ของโครงการริเริ่มค้นคว้าด้านความคิด ในส่วนแรกวิดีโอได้อธิบายถึงข้อมูลที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการนอนหลับ โดยบอกว่าความฝันเนี่ยไม่ใช่ส่วนสำคัญเวลาเรานอนหลับ แต่ว่าเป็นผลข้างเคียงจากระยะ REM ที่เป็นส่วนสำคัญเท่านั้น การฝันเห็นอนาคตก็เป็นเรื่องหลอกลวงเช่นกัน และข้อสุดท้าย การนอนหลับทำให้ร่างกายและสมองฟื้นฟู แต่ความฝันทำให้ประโยชน์เหล่านี้แสดงผลได้ไม่เต็มที่ ความฝันเป็นแค่สิ่งที่หลงเหลือจากสมองที่ไม่พัฒนา ส่วนที่ 2 ตารางของเคลนแมน ส่วนนี้เนี่ยจะเล่าว่าตารางของเคลนแมนอ่านคลื่นสมองของคนที่กำลังฝัน แล้วพบว่าคลื่นเนี่ยมีความวุ่นวายอยู่นะ แต่ถ้าเรานำข้อมูลที่ผกผัน หรือการนอนหลับโดยที่ไม่ฝันเนี่ยจะทำให้คลื่นสมองสงบลง แล้วก็เป็นผลดีต่อคนที่กำลังหลับอยู่ ส่วนที่ 3 เริ่มต้นการนอนที่ไร้ความฝัน วิดีโอบอกให้เรามองที่กลางหน้าจอพร้อมกับฉายใบหน้าหลากหลายอารมณ์ขึ้นมารัวๆ วิดีโอเริ่มฉายหน้าคนพร้อมกับใส่ข้อความกระพริบที่เราอ่านไม่ทัน รวมไปถึงการพูดว่ามันไม่มีหน้าตา ซ้ำๆ แล้ววิดีโอก็บอกฝันดีครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอ วิดีโอนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในวิดีโอที่วิเคราะห์ยากที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับงานวิจัยแล้วก็การทดลองต่างๆ พอผมไปลองค้นหาข้อมูลดูเนี่ย ผมก็เจอว่าข้อมูลเกือบทุกอย่างในวิดีโอเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนมานะ การมีความฝันเวลานอนเนี่ยในงานวิจัยของ Sleeping Foundation ได้อธิบายไปว่าความฝันขณะหลับบ่งบอกถึงการนอนหลับที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้วิดีโอยังบอกอีกว่าความฝันเป็นแค่สิ่งที่หลงเหลือจากสมองที่ไม่พัฒนา ในส่วนของตารางเคลนแมนเนี่ยครับมั่วซั่วจัดเลยนะ ที่เขาบอกว่าถ้าผกผันตารางแล้วจะได้การนอนหลับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย มันเป็นหลักการที่ไม่จริงเสมอไปในเชิงวิทยาศาสตร์ ต่อมาก็เป็นส่วนเด็ดของวิดีโอนะ ฉากที่มีหน้ากระพริบเนี่ยเป็นงานวิจัยที่มีอยู่จริงๆนะครับ ชื่อว่า FFDE ย่อมาจาก Flash Face Distortion Effect ซึ่งการที่เรามองใบหน้าของมนุษย์เลื่อนผ่านไปไวๆเหมือนในคลิปเนี่ย จะทำให้เราสูญเสียการจำแนกใบหน้าของคน และทำให้ยากในการมองสีหน้าของคนอื่น นอกจากนี้ในส่วนท้ายยังมีการพูดว่า there are no faces และกระพริบข้อความที่เราอ่านไม่ทัน โดยมีเนื้อหาเช่น ผู้ที่มีความคิดบริสุทธิ์จะไม่นอนหลับ ถ้าเราหลับเราจะตาย คุณติดค้างผู้ส่งสาร ตรงข้อความเนี่ยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองที่มีชื่อว่า subliminal message ที่พบว่าการซ่อนข้อความไว้ในเฟรมของวิดีโอ โดยถึงคนจะไม่ทันได้อ่านเนี่ย แต่ว่าข้อความเหล่านี้จะถูกจดจำไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงผู้ส่งสาร จากนี้เนี่ยผมจะขอเรียกผู้ที่แทรกสัญญาณเข้ามาว่าผู้ส่งสารละกันนะครับ แต่ว่าทำไมถึงต้องห้ามไม่ให้เรานอน หรือทำให้เราอ่านสีหน้าของคนอื่นไม่ออก ตรงนี้ผมมองว่าเป็นความต้องการของผู้ส่งสาร ที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยมีจิตใจที่อ่อนแอลง และมีอารมณ์ที่ดุร้ายต่อกันเองมากขึ้น เวลาที่เราโต้รุ่งหรือว่าไม่ได้นอนเป็นเวลานานเนี่ย เราก็มักจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวกว่าปกติใช่ไหมล่ะครับ ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการให้มนุษย์ตีกันเอง เหมือนในประกาศฉุกเฉินที่พยายามจะใช้มนุษย์กำจัดมนุษย์ด้วยกันเอง วิดีโอสุดท้ายมีชื่อว่า Sky Watching หรือการชมท้องฟ้า วิดีโอเนี่ยเริ่มขึ้นโดยตารางเวลาเหมือนกับคลิปอื่นๆ จากนั้นวิดีโอเทปก็ฉายขึ้นมาในบรรยากาศกลางป่าที่มืดสนิท คนถ่ายก็ซูมให้เห็นกลุ่มดาวต่างๆ กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวลูกไก่ จากนั้นก็หันกล้องไปหาดวงจันทร์ และบอกว่าบัลลังก์ของเขา ภาพซูมเข้าไปที่ดวงจันทร์ใกล้ขึ้นไปอีก เผยให้เห็นดวงจันทร์ที่มีพื้นผิวคล้ายกับเนื้อเยื่ออะไรบางอย่าง หลุมบ่อที่เต็มไปด้วยใยที่ดูคล้ายกับเส้นเลือดของสิ่งมีชีวิต อากาศและหมอกที่โดนดูดเข้าไปในโพรงลึก ราวกับกำลังหายใจ แต่ที่น่าแปลกใจที่สุด คือโครงสร้างที่ดูเหมือนกับป้อมปราการอะไรบางอย่าง พร้อมกับรอยลูกศรขนาดยักษ์บนพื้นผิวของดวงจันทร์ กล้องซูมกลับมาในบรรยากาศกลางป่าแล้วก็ดับลงไปช่วงหนึ่ง กล้องฉายกลับมาพร้อมกับดวงจันทร์ที่ใกล้โลกจนน่าตกใจ เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบป่าพร้อมกับเสียงไซเรนเตือนฉุกเฉินดังขึ้นระงม คนถ่ายเดินออกไปหน้ากล้อง ชูมือขึ้นเหมือนกำลังบูชาพระจันทร์ แล้วตัวหนังสือก็เด้งขึ้นมาว่า จงปลาบปลื้ม แล้ววิดีโอก็จบลง ในวิดีโอสุดท้ายของซีซั่นเราได้เห็นรูปร่างและความสามารถของพระจันทร์ได้ชัดเจนที่สุดกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะ เริ่มจากส่วนที่เรียกชื่อของแต่ละหมู่ดาวก่อน 2 อันแรกเนี่ยก็ปกติดีนะ แต่ว่าพอมาที่ดวงจันทร์เนี่ยกลับเรียกว่า His Throne หรือว่าบัลลังก์ของเขา อาจจะชี้ให้เห็นว่าที่เราคิดว่าดวงจันทร์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต อาจจะเรียกได้ไม่ถูกซะทีเดียว ถ้าเรียกมันว่าเป็นที่อยู่หรือว่าเครื่องมือของผู้ส่งสาร อาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่า พอเราได้เห็นภาพที่ซูมเข้าไปเนี่ย เราก็ได้เห็นดวงจันทร์ที่มีสภาพเหมือนสิ่งมีชีวิต ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าดวงจันทร์อาจจะเป็นแค่เปลือกนอก และมีผู้ส่งสารที่ควบคุมดวงจันทร์อยู่จากภายในอีกทีนึง จากในวิดีโอรายการสำหรับเด็กเนี่ย เราจะได้เห็นภาพตัวประหลาดจากหลุมที่ 2 ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอแอบเดานิดนึงว่าโครงสร้างแล้วก็ลักษณะของมันเนี่ยมีความคล้ายกับดวงจันทร์ที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะ ในส่วนสุดท้ายผมไม่ค่อยมั่นใจว่าที่คนถ่ายเนี่ยเดินออกไปหาพระจันทร์ มันน่าจะมีความเป็นไปได้อยู่ 2 แบบก็คือ พระจันทร์มีความสามารถในการล้างสมองมนุษย์ที่เห็นมัน หรืออาจจะมีมนุษย์บางกลุ่มที่บูชาพระจันทร์ และพยายามเผยแพร่วิดีโอพวกนี้ออกไปให้คนทั่วไปดูนะ แล้วก็ในฉากสุดท้ายที่เราได้เห็นพระจันทร์ชัดที่สุดเนี่ย บางที่นะที่ผมไปหามาเนี่ยเขาก็บอกว่าลักษณะของพระจันทร์เนี่ยเหมือนว่าเปลือกของมันเนี่ยกำลังจะแตกออก แล้วก็มีตัวที่คล้ายกับโครงกระดูกอยู่ด้านในอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้ ต่อไปผมจะเล่าวิดีโอสั้นๆที่เหลืออยู่แบบกระชับ รวมไปถึงประกอบเนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาของทุกวิดีโอให้ฟังกันนะครับ Station ID เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่ทางสถานีเนี่ยโดนแทรกสัญญาณ แล้วก็มีคำพูดปรากฏขึ้นว่า Analog Horror ในคลื่นความถี่ 476 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่นักวิทยาศาสตร์เคยพบว่ามีสัญญาณปริศนาลอยมาจากอวกาศไกลหลายปีแสง เราเริ่มต้นการกระจายสัญญาณ จะหันหน้ามองหนีไปก็ได้ มันไม่สำคัญหรอก เพราะยังมีผู้รับสารคนอื่นๆ อยู่อีกมากมาย ต่อมาในวิดีโอ Look Back วิดีโอนี้เนี่ยจะฉายวิดีโอเก่าๆ อารมณ์บอกว่าเป็นประวัติของช่องอะไรประมาณนี้ แล้วก็โดนแทรกสัญญาณเหมือนใน Station ID โดยมีใจความว่า เราส่งข้อความให้กันเอง ผ่านอาณาเขตของพวกเขา เราเชื่อจริงๆหรอ ว่าพวกเขาจะไม่เพิ่มข้อความของพวกเขามาเองด้วย หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ฉายรายการหลายๆคลิปนะ ทั้งที่เราได้เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งตรงนี้สำคัญอย่างมากนะต่อการประกอบไทม์ไลน์ของแต่ละวิดีโอของเรา ซึ่งตรงนี้ผมจะขอคาดเดาไทม์ไลน์เนื้อเรื่องของแต่ละคลิปกันคร่าวๆ โดยดูจากตัวโลโก้ของช่องที่ขึ้นในวิดีโอแต่ละวิดีโอเทียบกับตัววิดีโอ Look Back แล้วก็เบาะแสต่างๆที่เราเห็นในวิดีโอกันนะ เราเริ่มวิดีโอแรกในไทม์ไลน์ด้วย Contingency ครับที่เกิดขึ้นในปี 1960 ตามจากหลักฐานที่เราได้แกะมาจากวิดีโอคลิปก่อนนะ รายการต่อมาในไทม์ไลน์นะครับคือ Show for Children ที่คาดว่าน่าจะฉายในปี 1970 ถึง 1980 ตรงนี้เนี่ยก็คาดเดาจากตัวโลโก้ของช่องโทรทัศน์ที่มีสไตล์ที่เรโทรหน่อยนะครับ วิดีโอถัดมาคือ Sky Watching ที่ฉายในปี 1994 ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแกะได้จากตราลิขสิทธิ์ที่ขึ้นในช่วงท้ายของวิดีโอ ต่อมาครับคือคลิป Real Sleep กับ You are on the fastest available route สำหรับ You are on the fastest available route เนี่ยเรารู้ปีที่แน่ชัดคือ 2014 แต่ว่า Real Sleep เนี่ยเราไม่รู้ช่วงปีที่แน่ชัด แต่ว่า 2 คลิปนี้นะครับมีโลโก้ของทางสถานีโทรทัศน์ที่เป็นโลโก้เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอ 2 คลิปนี้น่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน และวิดีโอสุดท้ายในไทม์ไลน์ก็คือ Weather Service ครับ ซึ่งดูจากโลโก้ของสถานีโทรทัศน์เลย โดยเนื้อหาที่ผมเข้าใจโดยสรุปแล้ว ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากการที่มนุษย์ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่นอกโลกของเรา โดยครั้งแรกที่ได้มีมนุษย์ออกไปเหยียบพื้นผิวต่างดาวเนี่ยก็คือที่ดวงจันทร์นั่นเอง ในปี 1969 มนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์เนี่ยก็คือนีล อาร์มสตรอง เขาไปพร้อมกับผู้ร่วมภารกิจอพอลโล 11 อีก 11 คน โดยที่มีภารกิจไปติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณต่างๆ รวมถึงเครื่อง Retro Reflector เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้กระจกเนี่ยสะท้อนแสงเลเซอร์จากโลกเพื่ออ่านวงโคจรของดวงจันทร์ จะสังเกตได้ว่าในหลายๆวิดีโอเนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่ากระจกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระจันทร์เนี่ยหามนุษย์เจอ ในการถ่ายทอดสดของภารกิจได้มีช่วงเวลาหนึ่งที่เสียงจากนักบินอวกาศเนี่ยขาดหายไป ซึ่งบางคนเนี่ยครับก็คาดเดาว่ากลุ่มนักบินอวกาศเนี่ยอาจจะได้พบกับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จ แล้วก็ขึ้นยานอวกาศกลับโลก เมื่อกี้เนี่ยคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นตัวเนื้อเรื่องของ Local 58 ผมเชื่อว่าการที่เข้าไปยุ่งกับดวงจันทร์ของมนุษย์เนี่ยทำให้ดวงจันทร์หรือว่าผู้ส่งสารเนี่ยโกรธเข้าที่เราไปลุกรานอาณาเขตของพวกเขา แต่ว่าทำไมถึงได้โกรธขนาดที่ต้องกำจัดมนุษย์กันล่ะ ดูสิ่งที่พวกเรากำลังทำกับโลกที่เราอยู่สิครับ เปลี่ยนแปลงแผ่นดินตามใจชอบ ใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างสิ้นเปลือง เหมือนเป็นปรสิตอยู่บนร่างกายของโลก ผู้ส่งสารเนี่ยเห็นว่ามนุษย์เริ่มจะขยับขยายอาณาเขตของตนไปยังพื้นที่ที่เป็นของพวกเขา และมีความเป็นไปได้ที่จะทำลายมันเหมือนกับที่เราทำลายโลกของเราเอง พวกเขาจึงต้องทำลายเราก่อนที่จะสายเกินไป โดยแรกเริ่มเนี่ยก็ใช้วิธีที่ทำให้มนุษย์แตกแยกกันเองก่อน สร้างความสับสนและก็ความวุ่นวายในสังคม จากนั้นก็ใช้เครื่องมือที่มนุษย์โลกเนี่ยดันไปแตะต้องเข้า หรือก็คือพระจันทร์ ในการกวาดล้างมนุษย์ให้ได้มากที่สุด ผ่านการส่งข้อความแทรกตามสัญญาณที่มนุษย์ส่งให้กันและกัน ผ่านอาณาเขตของพวกเขา หรือว่าอวกาศ ล่อลวงให้มนุษย์มองไปยังพระจันทร์แล้วเสียสติหรือเสียชีวิต นี่แหละครับคือความหมายของคำว่า เราติดค้างผู้ส่งสารอยู่ และในยุคของพวกเราที่มีการเปลี่ยนใช้คลื่นอนาล็อกมาเป็นคลื่นดิจิตอลแล้วเนี่ย ข้อความพวกนี้จะยังส่งมาได้ไหม อะไรที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถต่อต้านผู้ส่งสารได้บ้าง เราไม่สามารถรู้ชะตากรรมของมนุษย์ได้เลยครับ จนกระทั่ง จากนั้นวิดีโอก็ได้ฉายรายการต่างๆที่เคยฉายจากปี 1938 ไล่มาเรื่อยๆจนถึงปี 2021 เป็นตอนจบที่ดีเลยใช่ไหมล่ะครับ พอเราเปลี่ยนระบบมาเป็นดิจิตอลดวงจันทร์ก็ไม่สามารถที่จะแทรกสัญญาณมาได้อีกแล้ว และก็คงไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้อีก พวกมันเดินหน้าอย่างไม่ระมัดระวัง เพื่อตัดคอของเขา เพียงเพื่อสร้างปากอีกนับพัน ถ้าเขาถูกใบ้เราจะพูดแทนเขาเอง ปาฏิหาริย์จมท่วมในท้องฟ้าของเรา ไม่มีดวงดาวบนท้องฟ้า มีเพียงดวงตา ที่รอการเปิดออก ผู้รับสารยังมีอีกมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Local 58 ซีซั่น 2 สุดท้ายแล้วผู้ส่งสารคือสิ่งมีชีวิตอะไรกันแน่ แล้วการที่ช่องเปลี่ยนคลื่นจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไป ก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่ช่อง Local 58 ของคุณคริสตอฟได้เลยครับ นอกจากนี้ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่เอาเบาะแสในวิดีโอ Digital Transition เนี่ยมาวิเคราะห์เนาะ เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองได้รับความรู้สึกของการค้นหา ARG ใน Analog Horror ดู มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างจากการมานั่งฟังผมสรุปแน่นอนครับ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปดู แล้วก็ค้นหาเบาะแสที่ซ่อนไว้ ผมจะใบ้ให้ว่าลองเข้าไปใน URL ที่ขึ้นอยู่บนคลิปดูครับ ผมลองกดเข้าไปดูให้แล้วนะ ไม่มีภาพที่น่ากลัวหรือว่า jump scare แน่นอนครับ รับประกันได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป ตอนนี้ผมพยายามจะลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละคลิปนะครับ ก็แวะกลับมาดูวิดีโอใหม่ๆกันได้ทุกอาทิตย์เลย นอกจากนี้ก็อย่าลืม Like Share Comment เป็นกำลังใจให้ผมที่ต้องโดนคลิปทดลองกระพริบหน้าใส่ล้างสมองไปไม่รู้กี่รอบนะ หรือว่าจะมาคอมเมนต์ติชมแนะนำพูดคุยมุมมองของเพื่อนๆว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหน อย่างที่ผมเคยบอกไป Analog Horror เนี่ยการตีความมันแล้วแต่คนอยู่แล้วเนาะก็มาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากช่องเกมของผมไว้หน่อยนะ ใครที่อยากเห็นผมในมุมมองที่เออๆเนี่ยก็ไปติดตามได้เลยช่องชื่อใสเหมือนกันแค่เปลี่ยนตัว X เป็นตัว S นะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณคนที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปขนาดนี้นะ อันนี้ตามสัญญาเราเอาคลิปชิบะน่ารักน่ารักไปดูให้สบายใจก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ